ทีวีนะครับ
แล้วก็อยู่กับ เอ่อ <laughs> เรานะคะ pai game เนี่ยค่ะ
โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในโปรเจกต์
ตามหาปุ่ม
ตาม ปุ่ม โอเค
โอเคค่ะ มาต่อกันเลย อันนี้ค่ะบอกว่ากดปุ่มข้างล่างเพื่อเริ่มเกม
โอเคไป
เอ้ย
อุ๊ย
นี่เช้าหรือมืดยังไม่ได้อันนี้เลย เช้าทางนู้นมืดทางนู้นเอาเช้าดีกว่า เช้า โอเค ปุ่มด้านล่างไหนอะ
กดไปแล้วกดไปแล้ว
สามถ้าสามารถใช้เกมโหมดได้ จะเริ่มภายในสามวิ สาม สอง หนึ่ง อุ๊ย
ก็
go
นี่เธออยู่ไหน
เดเธอร์มันอยู่ไหนคะท่านผู้ชมคะตรงนี้แล้วอ่ะ
นะครับนะ ถ้าใครแพ้ก็จะมีบทลงโทษนะ
ว่าเรายังไม่รู้กฎของโปรเจกต์นี้เลย
ใช่ เดี๋ยว
<laughs> หรือว่ากดพร้อมกัน ไอ้กด มีคนหนึ่งกดแล้วมันจะไปพร้อมกันก็ อุ้ย ถึงจะไปพร้อมกันแต่ก็จะให้คะแนนคนที่กดอะเนาะ โอ๊ย ติดไฟอ่ะ เฮ้ย ปุ่มมันอยู่ตรงไหนอะ
มันแอบอยู่อ่ะ
โอ้โห ค่ะ คุณ เขาได้คะแนนไปแล้วนะคะ ทั้งหมดหนึ่งคะแนนด้วยกัน
อันนี้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน อยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน
อันนี้อยู่ไหนวะ
เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เล่นมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ย
ไม่ ก็มันอยู่บนต้นไม้อ่ะ แล้วก็ไปเจอ มันอยู่ไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งไปไวนักสิคะ คุณค่ะ เอ๊ะ มันมีปลากลัวกระโดดอยู่นี่หว่า
เข้าไปก่อนนะ
เฮ้ย ดูน้ำด้านนี้ก่อนดีกว่า
อุ๊ย กระโดดไม่ถึงว่ะ
เผื่อมี เจอปุ่มแล้ว
อุ๊ย ไหน
เฮ้ย
เอ้า
เชื่อได้เหรอเนี่ย เออทำไงดีเนี่ย
อุ๊ย กระโดดไม่ถึงอ่ะ ทำยังไงดีวะ
โอ้โอ้ยมันติดอะ
หนีสิเธอ ฮึบ โอ๊ย ทำไมมันติดอ่ะ
โอ้ย มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อุ๊ย ตกน้ำว่ะ มันน่าจะอยู่ด้านบนนู้นมั้ง งง โอ๊ย
ทุกคน มันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย อยากรู้จังเลย
อ๋อ
เออ
ตกอ่ะ อ๋อ ทำยังไง อุ๊ย ตกอ่ะ โอ้ย
มันอยู่ตรงไหน ใครรู้บ้าง
เฮ้ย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 เราขึ้นมาได้แล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรน่ะ
ยีด
เออ
ยีดโนโอเค
เขาเข้าขึ้นไปได้เออ เลยอีกแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันด้วย มันมีฝักบัวว่ะแต่มันไม่มีอ้าถูกแล้วว่ะโอ้ยอะไรอ่ะ
ขึ้นยังไงคะ
ไม่รู้อ่ะมันต้องกระโดดสูงมากเลยอ่ะ ฮึบโอ้ย
เออ
เลย โอ้ยไอ้บล็อกนี้มันมาทำไม
โอ้ อีห่าให้ทุบบล็อก
เอาไปได้แล้วเหรอ
อืมค่ะ เพราะว่าพยายามอยู่หลายพักแล้ว
โอ้ยลงมาก่อนสิ
ไม่ลงโว้ย
เดี๋ยวเธอก็ตกอ่ะ คอยดู ฉันจะหัวเราะดังๆ ถ้าเธอตก
ในรูนี้หรือเปล่า เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
นี่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ได้หนึ่งแต้มหนึ่งต่อสองอ่ะ
นี่เหรออยู่นี่วะ อ้าวอยู่ในบ้านเหรอ เย
เออใน้บ้านชัดๆเลย Ender Dragon
เฮ้ย Ender Dragon มันอยู่ตรงไหนวะ Ender Dragon อยู่เด็ดๆน่าสงสัยตรงนั้น
ในนี้เข้าไปยังไงวะ
ในไหน
ในเนี่ยเข้าไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ มันต้องทุบตรงนั้นให้ระเบิดหรือเปล่า เราต้องหาทาง มันอยู่แถวนี้นะเออ อะไรวะ
เอาจบแล้วเหรอ
อ้าวเกิดแล้วเหรอ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน ไม่รู้ค่ะ อ้าว แต่ไข่ก็ไก่ก็ผิดแน่ๆ
หืม ใบไหนบอกหืม โอเค
ค่ะเช้ามืด เอาเช้าหรือมืด เอามืดค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาใหม่นะ
คนสร้างเว็บชื่อเจอรี่
เพราะ คุณไปได้หนึ่งแต้ม เอาใหม่ โอเค เราจะให้คุณไปแก้ตัว
กดหนึ่งอย่าทุบบล็อกสามถ้าหาปุ่มไม่สามารถใช้ game mode ได้จะเริ่มภายในสามวิ แก้ตัวค่ะ แก้ตัว
ใช่เราก็จะแก้ตัวกัน
เฮ้ก็แกก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่าปุ่มมันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ด่านแรกฮะ
ว่าไงค่ะ
ด่านแรกด่านแรกอยู่ตรงไหนวะเราจำไม่ได้
อย่า อย่าทำเป็นโง่ไปหน่อยไปหน่อยเลยนะ
อื ม ว่าจะไม่ได้จริงๆมันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
คือมันเหมือนปลากลัวเลย
งง
เนาะ
แป๊บนะ
ดำลาวาได้ก็
เฮีย ไม่ไม่
น่าจะโอเค
ไม่ใช่ ตรงไหนวะ
เขาบอกห้ามทุบบล็อกอ่ะ จะไปเจอได้ไงคะคุณผู้ชม
ฮะ จำไม่ได้ว่ะ
โอ้ตก
อืม
เอ๋
อะไรอยู่ไหนวะไป อะไรอยู่ไหนอะ ฮะ ถามเนี่ยอะไรอยู่ไหนบ้าง
ไม่รู้ จะไปรู้ไม่ล่ะด่านแรกไม่ได้ผ่านซะหน่อย
อ๋อ
โอ้ย มันไม่มีจริงๆเหรอ เฮ้ย ปุ่มไม่มี
มี
ไม่มีปุ่ม
ถ้ามีแล้วเราจะชนะได้ไงอ่ะ
ไม่รู้สิ สงสัยจะเสกปุ่มมา
อืม อะไรวะ เห็นว่าเอ นี่เหรอ อ๋อมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอ่ม
เห็นไหม
เออเห็น เดี๋ยวมานี่แป๊บนึง
ทำไม
เนี่ย มาสอดส่องอยู่ตรงนี้ตั้งนานอ่ะ เนี่ย รูเนี่ย โอ้ มันทำให้เรางงมากเลย
ไปเลย
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้เรารู้
บนต้นไม้ อ๋อ เห็นละ โคตรจะง่ายอ่ะ
<laughs> ง่ายๆ
แล้วทำไมเมื่อกี้มันหายากจังวะ
อันนี้มันต้องปลากัว
เออ ด่านนี้เราผ่านเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ในนี้ไป
ก็ใช่ไงมันอยู่ในนี้อ่ะ มันหาทางขึ้นไม่ได้
อีเหี้ย
ต้องปากลัวเอา
อ๋อ
เขาบอกห้ามทุบบล็อก
<laughs>
ผิดกฎแล้วค่ะ
นิดหน่อยนะ ใครปรับมืดอ่ะ
ก็เขาให้เลือกมืดเช้าไงก็เราก็เลยเลือกมืดอะ
อืม ขึ้นไปไปมันไม่ออกไม่ใช่หรอ
คิดดูอีกที เฮ้ยอย่าปรับเช้าดิ มันขี้โกงอ่ะ เข้าใจคำว่าขี้โกงไหม โอ้ยกระโดดอยู่นี่อีกนาน
โอ้มามาถึงบนนี่แล้วเหรอ
โอ้ เออ โอเค โอ้ย
อ่ะ
เราก็ปลากลัวได้แล้วนะคะ ตัดคลิปไปซะยาวเลย
โอ้ย ไปก่อนเลย โอ้
ด่านนี้อยู่ไหนมาเฉลย
นี่จ้า
ตรงไหนวะ อ๋อ เปล่าอย่างนี้เหรอ ไม่ปิดคอมมานด์ซะด้วยแล้ว อันนี้ล่ะ
ฮะ
ตรงนี้ล่ะอยู่ไหน
อันนี้เหรอ มานี่เดี๋ยวเราพาไป เราขึ้นนี่
รอแป๊บนึง
นี่ไงในเนี้ย ในเนี้ย
อันนี้ถือว่าไม่ได้แก้ตัวนะคะ เป็นการ
เฉลย
เฉลยค่ะ โอเค แล้วด่านนี้ อ๋อ จบละ เดี๋ยว อย่าเพิ่งตอบแล้วจะตอบเอง เดี๋ยวตายอีก อืมไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน อืม อันนี้สปาไว้อันนี้ อืม ไข่กับไก่ อืม ไม่ตอบได้ไหมอ่ะ อันนี้ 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 อันนี้ถูก อ่า ขอจบคลิปกับท่านี้นะ ไปละ บาย
บาย